ขอนำคุณผู้ชมเข้าสู่การถ่ายทอดสด โครงการไทยสามัคคีไทยเข้มแข็ง ซึ่งวันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดนครพนม เรียกได้ว่าเป็นจังหวัดสำราญชายฝั่งโขงนะคะ เป็นเมืองน่าอยู่คู่สัมพันธ์อินโดจีน และในวันนี้นะคะที่จังหวัดนครพนมมีประชาชนพลังมวลชนทุกภาคส่วนนับหมื่นคนนำโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม ท่านพงศ์สุริกุสุมนะคะ ที่จะมาแสดงพลังความสามัคคี พลังแห่งความเข้มแข็ง แต่ว่าวันนี้จะไม่เฉพาะเจาะจงที่จังหวัดนครพนมเท่านั้นนะคะ แต่จะขอเชิญชวนประชาชนชาวไทยทั้งประเทศ ร่วมเคารพธงชาติและร้องเพลงชาติไปพร้อมๆกันในเวลา สิบแปดนาฬิกา แต่ว่าในช่วงนี้ขอนำคุณผู้ชมไปชมบรรยากาศสดๆ ที่บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดนครพนมกันก่อนค่ะ สำหรับกิจกรรมโครงการไทยสามัคคีไทยเข้มแข็งที่จังหวัดนครพนมในวันนี้นะคะ กิจกรรมก็คือนำโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมท่านพงศ์สุริกุสมก็ได้เปิดกรวยถวายราชสักการะ หลังจากนั้นนะคะก็จะมีพิธีลงนามถวายพระพร นอกจากทางท่านพ่อเมืองนะคะ ท่านพงศ์สุริกุสุมแล้วก็ยังมีรองศาสตราจารย์วิจิตรากุสุมนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครพนม ส่วนพลังมวลชนนะคะที่มาร่วมกันในวันนี้นะคะมาจากทุกภาคส่วนของจังหวัดนครพนมที่พร้อมใจกันมาแสดงพลังความสามัคคี พลังแห่งความเข้มแข็ง และนี่นะคะก็คือดินแดนพระธาตุพนมค่าล้ำ วัฒนธรรมหลากหลาย เรนูผู้ไทย เรือไฟโสภางามตาฝั่งโขงนั่นเองค่ะ โดยพื้นที่ของจังหวัดนครพนมนั้นนะคะ ถ้ามองตามแผนที่ประเทศไทยแล้วก็จะจะอยู่ทางฝั่งตะวันออก ตั้งเรียบชายฝั่งแม่น้ำโขงซึ่งมีความยาวถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ กิโลเมตรค่ะ ตรงข้ามกับสถาสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว และในช่วงนี้นะคะจะขอนำคุณผู้ชมเข้าสู่การแสดงนะคะ ซึ่งเป็นการแสดงชุดนครพนมเรารักกันจากน้องๆนักเรียนนครพนมวิทยาคม ซึ่งเป็นการรำที่แสดงถึงความงามของจังหวัดนครพนม ถึงความสัมพันธ์ของชาวนครพนม ซึ่งประกอบด้วยชนเผ่าที่หลากหลาย เจ็ดชนเผ่าและสองเชื้อชาติค่ะ
นครพนมสุดแดนแคว้นไทยถึงจะอยู่ห่างไกล แต่ใกล้ความดี มีพระธาตุคาลาม ทำเรืองรองทิวทัศน์ริมฝั่งโขงยิ่งชวนมองลำโขงงามดังทองคลื่นไหลเรือไฟ เพลิดเพลินชมวัฒนธรรมอำไพ แขกเผ่าพันธุ์นั้นล้วนเผ่าไทยเรามาร่วมใจสร้างสรรค์ความดี องค์พระธาตุศูนย์รวมดวงใจ เผ่าไทยรักกัน ยึดมั่นความดี องค์พระธาตุศูนย์รวมดวงใจ คนไทยรักกันสัมพันธ์ไมตรี
นครพนมสุดแดนแคว้นไทยถึงจะอยู่ห่างไกล แต่ไกลความดีมีพระธาตุขาลำทำเรืองรองทิวทัศน์ริมฝั่งโขงยิ่งชวนมองลำโขงงามดังทองคืนไหลเรือไฟ เพลิดเพลินชมวัฒนธรรมอำไพ แขกเผ่าพันธุ์นั้นล้วนเผ่าไทยเรามารวมใจสร้างสรรค์ความดี องค์พระธาตุศูนย์รวมดวงใจ เผ่าไทยรักกันยึดมั่นความดี องค์พระธาตุศูนย์รวมดวงใจ คนไทยรักกันสัมพันธ์ไมตรี
นครพนมสุดแดนแคว้นไทยถึงจะอยู่ห่างไกล แต่ใกล้ความดีมีพระธาตุผาลำทำเรื่อง
นี่ก็เป็นการแสดงนะคะจากน้องๆโรงเรียนนครพนมวิทยาคม ซึ่งแสดงถึงความงามของจังหวัดนครพนมนะคะ ความสัมพันธ์ของจังหวัดนครพนม ซึ่งก็ประกอบด้วยชนเผ่าที่หลากหลายนะคะ จะเห็นจากภาพบรรยากาศสดๆนะคะ ในขณะนี้จากทุกชนเผ่าไม่ว่าจะเป็นชาวไทยเชื้อสายเวียดนาม ชาวไทยเชื้อสายจีน รวมไปถึงเผ่าผู้ไทยเรนู ไทยกะเลิง ไทยย้อ ไทยแสก ไทยข่า ไทยโซ่นะคะ ซึ่งถือว่าความแตกต่างเหล่านี้แต่ไม่ได้มีปัญหาในการที่จะอยู่ร่วมกันแต่ตรงกันข้ามนะคะ ชาวจังหวัดนครพนมก็อยู่ร่วมกันด้วยความสมัครสมานสามัคคี และนั่นก็จะทำให้ประเทศไทยของเราเข้มแข็งค่ะ ถ้าพูดถึงจังหวัดนครพนมแล้วนะคะ หลายๆท่านอาจจะนึกถึงประเพณีที่สำคัญของจังหวัดนครพนมนั้นก็คือประเพณีไหลเรือไฟในช่วงค่ำคืนของวันออกพรรษา สิบห้า ค่ำเดือน สิบเอ็ด นั่นเองล่ะค่ะ ซึ่งเพิ่งกำลังผ่านไปเมื่อวันที่ สี่ ตุลาคมที่ผ่านมานั่นเองนะคะ โดยชาวจังหวัดนครพนมเขาก็เชื่อกันว่า ประเพณีไหลเรือไฟนั้นเป็นการบูชารอยพระพุทธบาทค่ะ กลุ่มพลังมวลชนที่มาในวันนี้นะคะ จากทุกภาคส่วน ซึ่งจัดกันที่บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดนครพนม แต่นอกจากนี้นะคะ อีก สิบสอง อำเภอของจังหวัดนครพนม ก็ จะร่วมร้องเพลงชาติไปพร้อมๆกันกับที่จังหวัดนะคะ
มีบันทึกทางประวัติศาสตร์มาแต่โบราณกาลว่า เมืองนครพนมมีความเก่าแก่ใกล้เคียงกับอาณาจักรศรีโคตรบูรณ์ เมืองนครพนมมีความอุดมสมบูรณ์พร้อม เพราะพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นที่ราบลุ่ม มีแม่น้ำสาขาของแม่น้ำโขงหล่อเลี้ยง แตกต่างจากพื้นที่ที่แห้งแล้งของดินแดนอีสานโดยทั่วไป นอกจากนี้เมืองนครพนมยังมีพระบรมเจดีย์ธาตุเก่าแก่ที่สร้างมาตั้งแต่ต้นพุทธศักราช นามว่าพระธาตุพนม เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง เป็นศูนย์รวมแห่งจิตใจของชาวไทยอีสาน อีกทั้งชาวไทยทั้งประเทศมาแต่ช้านาน
เรารู้จักกับความเป็นมาของจังหวัดกันแล้วนะคะ ในตอนนี้ขอเชิญพี่น้องประชาชนไทยทั่วประเทศ เตรียมตัวเคารพธงชาติและร้องเพลงชาติไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
เวลาสิบแปดนาฬิกา
และนี่เป็นการแสดงพลังความสามัคคีพลังของความเข้มแข็งที่จังหวัดนครพนมนะคะ ส่วนในวันพรุ่งนี้จะเป็นการแสดงความสามัคคีของคนในชาติที่จังหวัดนครราชสีมาสำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ